เคเจ ไม่มอง กำลังง่วนอาการกรอกเอกสาร นี่คุณยายนะคะ วันนี้ธัญญากับเคเจต้องเดินทางกลับแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะธัญญาอยู่ที่สนามบินแล้วก็ได้เวลาที่ต้องจากลาประเทศไทยแล้วนะคะ วันนี้ธัญญาเคเจก็ กำลังจะเดินทางกลับไปที่ LA นะคะ แล้ว เราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งในคลิป ที่ LA นะคะ ส่วนที่นี่ก็ธัญญาก็คงไม่ได้มาถ่ายอะไรให้ดูแล้วในเมืองไทยนะคะ ก็อาจจะเป็นปีหน้าเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเดินทางกับธัญญาการเดินทางกลับไปนะคะที่ LA ว่าเป็นยังไงบ้าง อากาศดังนะ โอเค มาเดินทางไปกับธัญญาว่าการเดินทางกลับไปที่ LA เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะธัญญาก็จะต้องไปต่อเครื่องที่สนามบินนาริตะอีกเช่นเคย แล้วก็ถึงจะไปถึง LA คุณผู้ชมก็จะเห็น background ข้างหลังเป็นพ่อแม่ KJ ธัญญานะคะ ก็มาส่งธัญญาแค่นี้ค่ะครอบครัว ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันบนเครื่องหรือด้านในนะคะคุณผู้ชม ตาไปโหลดแอปอะไรนะ ตรวจคอเลสเตอรอลไหนลองสิ
ใครเพิ่งตรวจมาที่เหนื่อย
ปอมเพิ่งตรวจ แอปตอนนี้ก็ระหว่างรอจะไปขึ้นเครื่องก็เลยตรวจคอเลสเตอรอลทางแอปโทรศัพท์ เท่าไหร่เท่าไหร่ของปอมเท่าไหร่ของปอมเท่าไหร่
มันตอนแรก190
ไม่แต่ปอมเด็กอ่ะ
นั่นแหละกดแช่ไว้
ก็ต้องจากกันแล้วนะคะ เคเจ อ๋อ แป๊บเดียวปีหน้าแล้ว คุณตา
ถ่ายอีกถ่ายตลอด ร้องอีก
ยายหน่อยไหมอะ bye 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 Thailand นะคะ bye bye สุวรรณภูมิ เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ แล้ว เคเจ
膨らみが足りないときは両側のゴム
เพื่อน
Ready or
เคเจเจอของเล่นใหม่เดี๋ยวให้ดู หน้าต่างนะคุณผู้ชมนะ ติดกันเมฆด้วยปะ เออสว่างแล้วสว่างแล้วสว่างแล้ว นี่กดปุ่มตรงนี้คุณผู้ชมกดปุ่มตรงนี้ เออให้ไปสูงสูงสิลูก หน้าต่างก็จะเป็นสี ใสๆพอกดลงมาหน้าต่างก็เป็นสีมืดสายการบิน ANA นะคะ จากใสๆอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพอไปกดปุ่ม เคเจกดดิ นี่ปุ่มนี้ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นมืดของเล่นเห็นไหมเริ่มมืดละ แก้เหงาคุณผู้ชมค่ะ ต้องนั่งเอ้ยดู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  เห็นไหมเริ่มมืดทีละนิด ธัญญาปรับครั้งนี้ธัญญาไม่ปรับละให้มืดๆคุณผู้ชมเห็นหน้าต่างข้างๆธัญญาไหม เขาไม่ได้กดปุ่ม สว่าง อันนู้นมืดตื้อๆเลยนั่นสงสัยกดนานแล้ว อันนี้กำลังจะมืดนะคะคุณผู้ชม เคเจก็ดูหนังธัญญาก็เตรียมตัวจะงีบ ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ LA นะคะ บายบาย แตะพื้นนิ่มมากคุณผู้ชม มองไปด้านนอก เคเจนั่งเครื่องบินมา 6 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เหนื่อยมากหน้ามันหน้าก็ไม่ได้แต่ง ตอนนี้ธัญญาเข้าคิวซื้อขนมนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นสนามบินนาริตะ แล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อค่ะ ขนมทั้งหลายแหล่ เอาไปลองทานดูธัญญาว่าขนมญี่ปุ่นอร่อยใช่ไหมคุณผู้ชมคะ เห็นเขากินกันนักกันหนาคราวแล้วธัญญามาญี่ปุ่นธัญญาก็ไม่ได้ทาน แต่วันนี้ธัญญาลอง ปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหม เปิดให้ดู นี่ รสช็อกโกแลตคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบ อุ๊ย <coughs> ป้อมหวานเข้าคอด้วยอ่ะ หวานมาก ตอนนี้พวกเราก็นั่งรอต่อเครื่องนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วย ไม่เอา เดินหนี โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนาริตะนะคะ คุณผู้ชมกำลังจะต่อเครื่องไปที่ LA ก็เดินทางมา 6 ชั่วโมงกว่ากระปกกระเปรี้ยนะคะ แล้วก็ธัญญาก็ได้งีบมาหน่อยนึงทีนี้ การเดินทางต่อไปก็คือจะต้องไปที่ LA ตอนนี้รอต่อเครื่อง รออีกประมาณไม่นาน สงสัยเครื่องจะดีเลย์ค่ะคุณผู้ชม อากาศที่ญี่ปุ่น ร้อนค่ะ ธัญญาได้ทานขนมหวานชุ่มคอหวานคอไปหน่อยนึงละ ค่อยมีแรงหน่อย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ อีก 10 กว่าชั่วโมงธัญญาก็จะถึงที่ LAX แล้วค่ะ นะคะ ขึ้นเครื่องจะไป LA แล้วค่ะ อีกประมาณ 10 กว่าชั่วโมงนะคะ KJ ก็เหนื่อยมาก ธัญญาก็ได้หลับมานิดนึงแต่ KJ ไม่นอนเลย KJ บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปจะนอนยาว เดี๋ยวปล่อยให้เขานอนอีก 10 ชั่วโมง พอไปถึงที่นู่นมันก็เดี๋ยวคุณผู้ชมดูถึงที่นู่นก็เป็นเวลากลางวัน งั้นเดี๋ยวเราเจอกันบนเครื่องนะคะ แน่นอนสบายที่ตรงนี้กว้างมากเลยจ้ะ ของธัญญา ของเคเจ โอ้
ที่เราเห็นมืดๆตรงนี้นะคะ คือเรากำลังจะบินข้ามผ่าน time zone นะคะ เขตแบ่งเวลา ส่วนที่เราเห็นอยู่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคือด้านฝั่งที่เป็นกลางคืน แล้วข้างหน้านี่คือฝั่งทางอเมริกานะคะ ก็จะเป็นตอนกลางวันอยู่ เครื่องบินก็จะบิน มุ่งตรงสู่ประเทศอเมริกาใช่ไหมคะ ก็จะข้ามเขตนั้น จากกลางคืนมืดปุ๊บกลายเป็นสว่างปั๊บ แล้วก็บินไปสักพักหนึ่งใช้เวลาประมาณ 5-7 นาทีคุณผู้ชมจากมืดแล้วก็สว่าง มันไม่เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นนะค่อยๆสว่าง แต่นี่คือมืดแล้วสว่างเลย แล้วพอบินออกไปก็จะเป็นเห็นพระอาทิตย์เหมือนตอนแบบสายๆ 9 โมง 10 โมงเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ Amazing ไหมคะ
ไม่กี่นาทีเราก็จะลงกันแล้วนะคะ หน้าตา
必ずお引き取りください。
ง่วงเหงาหานอนมาก
また、米国当局からの要請により、
เดี๋ยวธัญญาจะถ่ายให้ดูเมือง นะคะ ว่าเป็นยังไง
税関検問場内での携帯電話の使用は禁じられています。Ladies and gentlemen, all passengers must go through immigration.
เจเจถ่ายอยู่ ตอนนี้ก็จะเข้าไปเช็คที่ Immigration กระปบกระเปรี้ยทีเดียว ขึ้นทางเลื่อนลูก รอกระเป๋าเอ้ยมาแล้วนี่เขาไปยกของเราออกอ๋อไม่ยกไม่ยก เคเจ เห็นไหมโบสีฟ้า สิ ความอึดนะคะ อึดเหมือนแม่เลยเดี๋ยวแม่ช่วยลูกมันหนัก ดูใครมารอคุณผู้ชมคะ อ่ะ <laughs> อ่ะโอเคเจ first <laughs> โอเค อ่ะ my turn โอเค Let's go. คุณผู้ชม คุณผู้ชม wanna see James is that ชมดู โอ้ยอยากเป็นไงบ้างคะเจมส์ and KJ
สวัสดีครับคุณผู้ชม Hello.
สัญญาให้เดานะต้องแบบอยากอัดคลิปมากเลยอะรับประกันได้พรุ่งนี้ต้องชวนธัญญาไปอัดคลิปแน่เลยธัญญาพัก1 วัน คุณผู้ชมค่ะขอกางแขนหน่อย อากาศเอาไม่ไหว อากาศดีที่จริงๆเป็นหน้าร้อนแต่ที่สนามบินมันจะมีลมนะคุณผู้ชมขาธัญญากับมือปีกนิดนึงอากาศดีมากลมที่โชยมานี่เย็นมากเลย อากาศดี How's the weather? Nice.
Beautiful, beautiful weather.
โซมมากเลย เคเจเหนื่อยเคเจหลับสบายบ้านสิ ถึงสนามบินโดยสวัสดิภาพ ถึง LA safe got here safe. เรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะ We are going home from the airport ใช่ไหม?